ไป หงายท้องเลยทุกคน เออ อุ้ยแรงมากอ่ะอยากได้จังเลย
เฮ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยหายไปแล้ว
มีของมาส่งจ้าโอ้
โอ้โห
แกะกันเลยดีกว่า ว้าวรถคันนี้เป็นมือสองนะครับแต่ว่าผมได้มาแบบราคาย่อมเยามาก โอ้เดี๋ยวนะโอ้ speed อุ้ยนี่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ทุกคนเซ็ตโช้คมาแบบนิ่มๆเลยอ่ะดูดู โอ้ baby เป็นไง เช้าโช้คโคตรดีนี่ speed พี่แกให้มาลอง test ดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านี่กันยกกันยก โอ้โห กูล้อเล่นมา <laughs> อันนี้เราต้องใส่เลยไม่งั้นมันจะบาดเจ็บได้เดี๋ยวมาเปิดดูดีกว่าทุกคนว่าข้างในเป็นไงช้ำหรือเปล่า baby ดูดิโอ้สวยแซดดีนะทุกคนเดิมๆของมันก็มาพร้อมกับแบตสามเซลล์เลยนะทุกคน <laughs> ฮ่าโหดขนาดไหนมาดู นี่ไง body ก็อาจจะมีขูดๆนิดนึงนะครับไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแต่ข้างหลังเท่มากเลยทุกคนดูดิตรงนี้มีแบบถังดับเพลิงเออ
ทั้งเก็บ
มีถังน้ำมันด้วยตรงนี้โอ้สองถังนะครับแล้วก็มีถังอะไรเสบียงตรงนี้กันน่าจะกันเสาไว้นะครับโอ้โหดูดิน่าจะยกล้อมาเดี๋ยวเรามาแกะดูนี้ดีกว่าทุกคน
ว้าว
โอ้ว้าว
เฮ้ย
นี่มันคุ้มตรงนี้แหละทุกคนหืม
หมายถึงตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้แหละนี่สายนี้แหละ อุ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวฟังเสียงใหม่ดิ
<laughs> เมื่อกี้มีเสียงใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้มันมีเสียง
เสียงอะไรวะเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยมันจะวิ่งได้เท่าไหร่แล้วก็จะแรงขนาดไหนทุกคน
ดูดูดู
โหร้อนมากตอนนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวขอใส่กันยกด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ ตอนนี้ชาร์จแบตก่อนทุกคน เจอกัน
A little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing.
ทุกคนมีไฟตรงนี้ด้วยว่ะ เช็ด
อุ้ย ดูล้อดิ
เออล้อบวมเลยว่ะ
Feel like I'm winning all.
โอ้
I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving
งอ
อุ้ย
on till I get it all. We all got dreams,
วันนี้วิ่งธรรมดาไปดู ดิว่ามันไปไกลแค่ไหน
we all want
โคตรแรง
อุ้ยไกลโคตรไกลเลยอ่ะ
เออ
เฮียโคตรแรง
อืม
ยังไม่กล้ากดยกเอ้ยกดเต็มแล้วเนี่ยแต่มัน
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
ยกล้อได้
โอ้ โหโคตรไว
โคตรแรงเนาะ
โอ้ยโดนคนเจ็บนะนี่
โอ้โหโคตรนิ่มอ่ะคุมดีแล้วแบบไกลด้วยดูดิ เย้
มันไกลสุดขนาดไหนลองดิ
ไปได้อีกนะ
หุ้ย
โคตรไกล
เอาดีทีนี้ชิวแล้วนี่
ต้องระวัง เหี้ยโคตรแรง ว้าย
ว้าย
หงายท้องเลยทุกคน เออโอ้โหย โอ้ยนี่ลอยเปล่าวะเฮ้ยไม่น่าใช่ มันฟังยังวะน่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ยครูด ครูดครวก อ่ะ ทุกคนในรอบนี้เดี๋ยวผมจะจับ จี พี เอส ด้วยนะมาลุ้นกันนะว่าจะได้กี่ G สำหรับส่วนตัวผมผมคิดว่าน่าจะได้สักประมาณเจ็ดสิบตอนนั้น ดับเบิลยู แอล ผมได้ประมาณเจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่
ไม่รู้นึกว่าหกสิบหกสิบแปด
เจ็ดสิบสี่
เนาะ
ที่มาวิ่งตรงนี้แหละ จ้ามาเนาะ อันนี้ยังยังไม่ได้กดสุด โอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวแล้ว ยังเลยวะ เอาไม่ใช่ โอ้ย จี พี เอส ยังอยู่โอ้ย เจ็ดสิบหกทุกคน โอ้ เหนือการคาดหมายเมื่อกี้ตากล้องบอกแปดสิบใช่ไหม
แปดสิบไม่ก็เจ็ดเก้าบอกงี้
โอ้ยนี่ได้เจ็ดสิบหกว่ะ โคตรแรงแต่ว่าเข้าป่าเลยดิ
โอ้โห
โอ้
สงสารค่ะ
ตรงนี้เปล่าวะ
ใช่มันมุดป่ามานี่ตรงนี้
โอ้มุดป่าทะลุไปเลยนะฮะ คือโคตรแรงเลย โอ้โหทำทำลายสถิตินะครับตอนนั้นผมได้ประมาณเจ็ดสิบห้านี่เกินมาหนึ่ง
ได้สุดกว่านี้หรือเปล่าถ้าไม่ชน
ใช่มันแรงกว่านี้อยู่แล้วนี่มันเสียหลักนิดหน่อยทุกคน
ลองใหม่เหรอ
เดี๋ยวลองใหม่มีนะ
โอ้
แต่ตรงนี้จะขาดแล้วนะ
อันนี้คืออะไรเหล็กเหรอ
อันนี้กันกันเสา กันเสาตรงนี้ขาด เดี๋ยวดูแหว่งหมดเลย
ขนาดกันนะเนี่ยตรงเนี้ย หลบดีๆนะคะ
เอ้ยเคเคเค
อุ้ย
เฮ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ว่ะแต่ จี พี เอส ยังอยู่ไหมน่ะ
โอ้ยมาดูกันดีกว่านะ
เจ็ดห้า
อุ้ย
เท่าเก่าเนาะ
อืม
เท่าเดิมเลยเจ็ดห้าโอ้โหน่าจะแม็กสุดแค่นี้อุ้ยเจ็ดห้าก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
แสดงว่า แรง
อุ้ยไม่มีใครถูก
พอละ ใช่ไม่มีใครถูก
ไม่มีใครถูกแต่ว่าเปลี่ยนชุดไฟน่าจะน่าจะแรงกว่านี้นะเอา speed สัก หกสิบ เอ มาใส่ทุกคนผมว่าน่าจะจวดกว่านี้นะอันนี้ก็ยกล้อมันนะยกล้อให้ดู ลืมถอดลืมถอด เอ้ยดูดิ มันจะไปหวันแล้วเนี่ยแค่ปุ่มนี้ก็กดไม่ได้แล้วนะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะฮะถ้าใครอยากจะให้ผมจัด เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์เก้า ก็กดติดตามไว้กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ถึงหนึ่งล้านวิวขนาดตัวเล็กยังแรงขนาดนี้ตัวใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้ไปละ See you again next time goodbye เอาเลย